สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ เผยโฉมออกมาแล้วนะครับสำหรับ Nissan Navara Minor Change ในรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ รถกระบะรุ่นตกแต่งพิเศษ มาพร้อมกับการออกแบบสไตล์สปอร์ตในทุกมิติ เสริมความโดดเด่นมากขึ้นและดูดุดันมากขึ้น และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับรถในกระบะคลาสเดียวกัน ระบบความปลอดภัย Nissan Intelligent Mobility มีการพัฒนาระบบส่งกำลังและระบบช่วงล่าง ให้มีความแข็งแกร่งมากกว่าเดิม เสริมสมรรถนะทั้งการขับขี่บนท้องถนนและเส้นทางออฟโรด Nissan Navara Minor Change มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ interlock นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan และมีโลโก้ Nissan ตัวหนังสือสีแดงและกรอบสีดำ เพิ่มความสปอร์ตและสวยงาม ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector Cross Eye รูปทรงตัว C นะครับ โคมไฟหน้า แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์มีสี่ดวงที่มีความโดดเด่น ไฟ daytime รูปตัว C ดูมีมิติและมีความสวยงามมากขึ้น ดวงไฟสี่ดวงวางทับซ้อนกันคล้ายกับไฟ daytime ของ อาร์ เอ็กซ์ แปด เลยนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบชิ้นเดียว การตกแต่งภายในมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ และภายในยังให้ความเงียบด้วยกระจกแบบ Noise Reducing Acoustic Glass ที่ลดเสียงรบกวนจากภายนอก เพิ่มความสุนทรีในการขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เบาะหนังลายใหม่มีความสวยงาม ตกแต่งด้วยลายตะเข็บสีแดง ดูมีความสวยงามและสปอร์ตมากขึ้น หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว หน้าจอสีแสดงผล สาม มิติแบบ ที เอฟ ที ความละเอียดสูงขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto Nissan Navara Minor Change มาพร้อมกับ Nissan Intelligent Mobility เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยในระดับสูง กล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนก่อนการชนอัจฉริยะ ระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบตรวจจับความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนขณะถอยหลัง ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานของรถสมัยนี้ต้องมีเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เช่นที่ปัดน้ำฝนแบบตรวจจับปริมาณน้ำฝน กระจกด้านข้างจะพับอัตโนมัติทันทีที่เราล็อกรถนะครับ เป็นการเตือนว่าเราล็อกรถหรือไม่ ครับสำหรับตัว Navara Minor Change นะครับ จะเริ่มผลิตที่โรงงาน Nissan ในประเทศไทย และในต่างประเทศก็จะมีประเทศเม็กซิโก และแอฟริกาใต้ โดยในประเทศไทยนะครับ จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ ในส่วนของราคาและรายละเอียดเพิ่มเติมเรามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ